สวัสดีครับ ไฟต์เตอร์ Card game ครับ วันนี้เปลี่ยนอารมณ์ รีวิวบัดดี้ไฟท์ เป็น character set เราจะมาสุ่มหลังกล่องกันเลย ด้วยความรวดเร็ว แกะยากมาก โอเค แกะรัวเลย เป็นแฟกธรรมดา ไปดูกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห Darkness Dragon World ไม่ได้เล่น เก็บไว้ ดูข้างในดีกว่า รีวิว เฮ้ย หลังกล่องเป็นมิเซเลีย เย่ โอเค ก็เป็นของเก่า แล้ว ประมาณนี้ เอ๊ะ ทำไมมีมาเธอร์ดราก้อนสองตัววะ อ๋อ โอเค อันนี้มีดาบโล่ด้วย ไม่ตายใหม่ โอเค คร่าวๆแล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย โอเค ไปแล้วครับ บาย